สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูดวงคนเกิดวันจันทร์นะคะ ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ช่วงนี้เจ้าชะตาก็มีความรู้สึกว่า เอ่อ จะเหนื่อยเป็นพิเศษหรืออีกอย่างหนึ่งนะคะ การทำงานหนัก ควรจะได้รับการพักผ่อนนะคะ ช่วงนี้นะคะ อุปสรรค การงานก็เยอะนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ อุปสรรคในในเรื่องความรักนะคะ ความรัก อีกไม่นานนะคะ ปัญหาวุ่นเรื่องเรื่องเกี่ยวกับความรักจะเข้ามานะคะ จะทำให้ครอบครัวมีปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะ ก็ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษ อย่าไป พูดให้ความหวังกับใครนะคะ จะทำให้ครอบครัวเรามีปัญหานะคะ การเงิน ก็ อยู่ในระดับ ในเดือนกันยานะคะ อยู่ในระดับผู้มีอันจะกินนะคะ ช่วงนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างรุมเร้าไม่ว่าจะปัญหา ความรักหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็จะเข้ามานะคะ ช่วงนี้นะคะ ในเดือนกันยา เจ้าชะตาคนเกิดวันจันทร์นี่ก็จะ เป็นคนเนื้อหอม เป็นพิเศษในช่วงนี้นะคะ ก็ให้ระมัดระวังเฉพาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ อาจจะมีมือที่สามเข้ามานะคะ ก็ให้ระมัดระวังตัวแล้วก็ใจด้วยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไปนะคะ ถ้าเราผ่าน ช่วงนี้ไปได้นะคะ การเงินเราก็จะราบรื่น ชีวิตครอบครัวก็ราบรื่นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ลงตัวนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อน อย่าลืมกดติดตามแม่หมอนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ